สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับ Pen Family มื้อนี้ได้ตำมั่วตำแตง เผ็ดเผ็ดแซ่บๆเด้อมื้อนี้ <laughs> บักพริกเว้ยเอาตามอายุเลยวะ <laughs> อ๋อ เดี๋ยว อืมคือสิแซ่บแต่เนาะบาดนี้บักพริกกับเทิงบักพริกเทิงบักเขือเล่นบาดนี้เอาเข้าไป เออน้ำปลาแดกเฮาอย่าใส่หลายเด้อใส่หลายเค็มนี่กินบ่ได้ได้เทถิ่ม <laughs> เออตามด้วยน้ำน้ำ มะขามเปียก ยังอีกบาดนี้ ผงนัวเฮาเด้อพี่น้องพี่น้องลืมบ่ได้นี่ผงนัว <laughs> ขาดบ่ได้ อันขาดผงนัวนี่บ่แม่นตำมั่วแล้วเนี่ย มีหยังอีกบาดนี้ อ่ามามาบาดนี้ซั่วซั่วบัดนี้ไปใส่กุ้ง ลงไปบาดนี้อืม นี่เฮาก็สิเติมกุ้ง กับขนมจีนบ่ผสมลงไปมื้อนี้เอ้ยสุดยอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันมื้อนี้ กินมันได้ซุมื้อละตำมั่วนี่ขาดบ่ได้ แนวมัก ช่องยายเพ็ญก็มีแต่ตำมั่วละอาหารหลักอย่างอื่นก็บ่มีหรอกพี่น้อง <laughs> อ่ะซกเล็กซกเล็กเข้าไป ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายขาดบ่ได้ อืม ซิม โอเค ก็สิเทใส่ถาดพี่น้อง อืมสีสัน เบิ่งที่ซูมให้เบิ่งไกลๆป๊าด โอ้ เทใส่ถาดแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้แล้วแล้วมาเด้อมาเด้อมาแซ่บๆนำกันมาน่ะ ถั่วงอกเฮาก็มาโรยข้างโรยใส่ลืมเอาใส่ว่าหั่น อืมเบิ่งสีสันพี่น้องป๊าดเป็นตาแซ่บแท้ นี่ยังปวดแขวอยู่แล้วโอ้ยสิค่อยเลียๆเลียๆลิดเอา <laughs> เออส้มตำอืมโรยเลยถั่วงอกพี่น้องเอ้ยมามาเด้อมาเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Pen Familie เด้อจ้าสวัสดีจ้า